Honda CR-V 2.0e VTEC Gear Auto ขับเคลื่อน 4 ล้อ ปี 2003 โปรโมชั่นของเราที่ 139,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขายเงินสดนะคะ เป็นรถ SUV ที่น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยภายในนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีม ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า แอร์แบ็กกุญแจรีโมท เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ภายในสีเบจนะคะ ท็อปสุดของรุ่นเลยค่ะ เครื่องยนต์ VTEC อีกต่างหากค่ะ ด้านหลังก็กว้างมาก ๆ เลยนะคะขนของได้เยอะเบาะหลังสามารถพับได้ต่างหากที่สำคัญนะคะ CRV ต้องมีโต๊ะปิกนิกค่ะ สามารถกางออกมาได้เลยนะคะ เอาไว้วางของสะดวกมาก ๆ เลย ด้านหลังก็นั่งสบายมาก ๆ เลยค่ะ กว้างและก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมดเลยค่ะ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า SIMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ